คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์ซียูนะครับ วันนี้อ่า เราจะทำการเปลี่ยนคลาสสองฮารินนะฮะ ไว้ว่าอยู่ธรรมะบ้างนะครับ อะไรบ้าง ฮารินคลาสสองโอเคอันนี้นะครับ รู้สึกว่าภารกิจเหมือนกันเลยครับ เหมือนกับคลาสสองปกติครับ โอเค ทุกอาชีพเปลี่ยนคลาสสองเหมือนกันนะฮะรู้สึกว่านะ ใช่แหละนะครับ ก็โอเคสิบอัน คำสั่งทหารเอ่อโจรสืบข่าวโอเค รับทราบโอ้ยแม่งอยู่ห้องศูนย์สอง แหลกแหลก นะฮะ โอเคอย่าลืมนะทุกคนนะครับ ก่อนรับภารกิจนะครับพลังบานต้องอัพให้หมดก่อนนะครับผมเออนะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคเราตัดฉากมานะครับก็กำลังเดินใกล้จะถึงแล้วอ่า โอเค สืบข่าวนะสืบข่าว สืบข่าวไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไปหาตำแหน่งที่มีสองอ๋อไม่มีสองตัววะ โอเคอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับอ่ะได้อยู่ จะไม่ใช้ skill ได้ครับ สิบชิ้นนะครับผมเราก็ตีเจ้าตัวนี้ไปเรื่อยๆจนครบสิบชิ้นเนี่ย อืมนานยังแม่ง skill มัน lag ๆหรือว่าคอมกู lag คอมไม่น่า lag เว้ย ไม่ skill ไม่ใช้อะ patch นี้แบบกากาอีกเว้ย กระลงกงนะฮะ อย่าคำศัพท์คำศัพท์แนวมากกระลงกง นะผม ก็ ป๊าบ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ มันต้อง drop skin มั้ง โอเค ไอ้ว่าตีโจรสืบข่าวนะจนครบเอ่อสิบชิ้นนะ นะฮะ โอเคอ่ะหลังจากผมปล่อยทิ้งไว้นะ ก็จะ drop item มาเป็นอ่าคำสั่งข่าวกรองนะสิบชิ้นโอเคจากนั้นเราก็ไปส่งที่เอ่อ ที่เมืองฮอนบันนะครับ ที่เรารับมานะ โอเคมาถึงแล้ว โอ้แม่งศูนย์สองอีก เนี้ย นะครับ เราก็มาที่ผู้กดขาวครับ ยืนยันภารกิจแล้วก็ฮารินครั้งที่สองครับ แล้วก็มันก็หายไปเนาะ จากนั้นเราก็ไปที่ประมุขครับ อ่า ไปที่ประมุขต้นหลิวกันเถอะเขาบอกว่านั้น ไปเลย โอเคมาถึงต้นหลิวแล้วนะฮะฮาริน เราก็วิ่งไปที่ประมุขครับผม ง่ายๆแค่นี้ไม่ยาก โอเค ยืนยันภารกิจ นะครับ ภารกิจเลเวลสามห้า โอเค อัพเรียบร้อยครับผม จากนั้นจะมีภารกิจเลเวลสามห้าขึ้นครับ โอเค นะ เป็นฮารินเรียบร้อย คาทองครับผม เปิดได้อีกทีเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยอ่าโอเค จำแปด โอเคนะครับ เก็บไว้เล่น โอเค วันบันสามใบ เปลี่ยนคลาสก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะฮะสำหรับคลาสของฮารินนะครับผม วันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม